ครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กับเครื่องซักผ้าเหมือนเดิมครับ Hitachi sf-140 อาการคือกดเปิดเครื่องได้ แต่ไม่สามารถกดปุ่มอย่างอื่นได้ คือไม่สามารถกดปุ่มทำงานได้นะครับ อาการตัวนี้เกิดจาก ชุดคำสั่งจากบอร์ดข้างหลัง ที่รับคำสั่งมาจากปุ่มกดเนี่ยไปถึงบอร์ดข้างหลัง แล้วก็บอร์ดข้างหลังก็จะส่งไป เซ็นเซอร์จับรอบมอเตอร์ที่อยู่ด้านล่างนะฮะ ตัวนี้ มันจะทำงานสัมพันธ์กัน ซึ่งถ้ายกไปร้านซ่อมนี่ ก็บางที่ก็อาจจะ นู่นนี่นั่นนะก็บอกว่าเซ็นเซอร์เสียอย่างงู้นอย่างนี้ก็ เสียราคาหลายตังค์เหมือนกันนะ เยอะ เซ็นเซอร์หนึ่งตัวก็ ผมก็เลยแก้ไข ผมก็เลยเช็คเบื้องต้นดู เปิดฝาด้านหลังมาพบว่า มีปลั๊กฮะ ปลั๊กที่เชื่อมต่อระหว่างบอร์ดข้างหลังแล้วก็ลงไปหา รอบเซ็นเซอร์มอเตอร์เนี่ยข้างล่างเนี่ยคือปลั๊กหลุดครับ เนี่ยฮะปลั๊กตัวนี้หลุด พอผมเชื่อมต่อปุ๊บใช้ได้เลย โอเค ลองเช็คเบื้องต้นดูก่อนนะครับขอบคุณครับผม